สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูสถานการณ์ราคาวัวในพื้นที่จังหวัดน่านบ้านของกระผม วันนี้จะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันนะครับ ช่วงเช้านี้ครับพ่อค้าแม่ค้าเริ่มทยอยนำวัวมาขายแล้วนะครับ มากันแต่เช้าครับเปิดตัวเลยนะครับ คู่สวยๆตัวสวยๆแบบนี้นะครับตัวละ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับท่านผู้ชมมาปุ๊บก็ขายปั๊บนะครับ ต่อรองกันเล็กๆน้อยๆก็ขายกันได้ขายกันออกกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม ตัวนี้ซ้ายมือนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทวัวท้องแล้วนะครับคู่นี้ท้องว่างครับ ตัวละ สี่หมื่นห้าพัน บาท ต่อรองกันเป็นที่เรียบร้อยก็ขายกันไปนะครับ คู่นี้ เก้าหมื่น ก็เหลืออยู่ประมาณ แปดหมื่น กว่าๆนะครับก็แบ่งๆกันไปต่อยอดครับท่านผู้ชมครับวัวสวยวัวโครงสร้างดีนะครับ สำหรับฝูงนี้เป็นวัวของเจ้าของตลาดครับวัวของพ่อนิดนะครับคู่แรกคู่ซ้ายมือเนี่ย หกหมื่นหนึ่งพัน บาทครับท่านผู้ชม หกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับส่วนตัวอื่นๆก็มีตั้งแต่ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับท่านผู้ชมอ่ามีให้เลือกอย่างเยอะแยะมากมายนะครับมีหลากหลายมาต่อมาลองราคากันดูครับท่านผู้ชมนะครับในพื้นที่จังหวัดน่านมีวัวไซส์ขุนนะครับทั้งขุนต้นน้ำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับคู่แม่ลูกก็มีครับอย่างคู่นี้ ห้าหมื่นสองพัน บาทครับท่านผู้ชม เป็นวัวของเจ้าของตลาดเช่นเดียวกันครับสองหมื่นเอ้ยห้าหมื่นสองพัน บาท คู่นี้นะครับเป็นวัวเพศผู้ครับเปิดที่ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับตัวละ สองหมื่น สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับหนีกันไม่เยอะครับท่านผู้ชมเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็รู้กันอยู่นะครับราคาวัวมัน หนีกันไม่ไกลนะครับอ่านกันออกนะครับวัวสวยก็มีครับท่านผู้ชม วัวพ่อพันธุ์นะว่าที่พ่อพันธุ์อายุสองปีกว่าแล้วว่าอย่างนั้นนะครับเปิดที่ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทสวยเท่ดีนะครับท่านผู้ชมสูงนะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรขึ้นครับเป็นวัวลูกกระทบครับท่านผู้ชม เอาแบบนี้ไปคุมฝูงก็ใช้ได้นะครับสวยงามดีครับท่านผู้ชมครับราคาก็จับต้องได้ อ่าสำหรับตัว เล่เพศผู้ตัวนี้นะครับเปิดที่ราคา สามหมื่นสองพัน บาทครับท่านผู้ชมครับ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับก็ต่อรองได้ทุกตัวนะครับวัวในตลาดนัดเนี่ยอย่างคู่นี้ก็ ห้าหมื่นสองพัน บาทพ่อนิดบอกว่ามันเป็นสัตว์แล้วนะครับว่าอย่างนั้นเออมันก็น่าจะเป็นสัตว์จริงๆนะครับมีคราบมีร่องรอยของเอ่อน้ำเมือกที่ไหลออกมานะครับลูกของเขาขอแยกไป สองหมื่น พ่อนิดบอกว่ายังไม่ขายนะครับก็จะขายเป็นคู่แหละครับท่านผู้ชมครับ
นั่นออกแล้วออกแล้ว
อย่างตัวนี้ก็เปิดที่ขายไปแล้วนะครับ
ตัวนี้ออกแล้ว
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับเจ้าของตลาด คู่นี้คู่แม่ลูกอ่าเยอะเยอะนะครับตลาดเนี้ยคู่แม่ลูกก็มีนะครับ สี่หมื่นสามพัน บาทครับท่านผู้ชมลูกสวยมากอ่าแม่ ให้ลูกสวยนะครับคู่นี้ก็ สี่หมื่นสามพัน บาทเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชม เป็นไงล่ะครับวัวคู่แม่ลูกก็มีนะครับ อ่าเอาคู่แม่ลูกไปเลี้ยงก็ อ่ามีอนาคตมากกว่าวัวตัวผู้ว่าอย่างนั้นนะครับช่วงนี้ อย่างคู่นี้ก็เปิดที่ ห้าหมื่นสองพัน บาทครับท่านผู้ชมใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ราคาก็ ขยับขึ้นมานะครับก็เป็นราคาตลาดนะครับ มาเลือกรื้อซื้อหากันนะครับมาต่อมาลองกับคนขายนะครับหลายคนเขาก็ เอากำไรเล็กๆน้อยๆครับช่วงนี้มันขายยากขายฝืดกันครับวัว หลายตลาดแล้วนะครับก็วนๆเวียนๆกันต่อไปครับท่านผู้ชมวิถีของชาวบ้านเราก็อย่างนี้แหละครับมันจำเป็นทำยังไงได้เนาะนะครับเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆของเราครับ มีซื้อมีขายมีแลกมีเปลี่ยนมีกำไรมีขาดทุนมีเท่าทุนโอ้ยสารพัดอย่างครับท่านผู้ชมนะครับอย่างฝูงนี้ก็วัวของเจ้าของตลาดครับ อ่าวัวสวยก็มีนะครับวัวสวยก็มาเปิดที่ราคา สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับนำไป อ่าเป็นพ่อพันธุ์ใน คอกในฝูงนะครับ อ่า สี่หมื่นสามพัน บาท ลองมาดูครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศเช้าๆแบบนี้ในพื้นที่จังหวัดน่านบ้านผม นะครับ คนซื้อคนขายก็ รู้ๆกันนะครับ มาเป็นสังคมแคบๆครับท่านผู้ชมรู้จักกันหมดนะครับอย่างคู่นี้ก็ ห้าหมื่นแปดพัน บาทครับท่านผู้ชม สามารถมาต่อมาลองกันได้นะครับวัวคู่นี้ก็มาจากอำเภอเวียงสานะครับ ห้าหมื่น แปดพัน บาทนะครับแม่แยกก็ขายนะครับไอ้แดงก็ขาย ขายหมด สองหมื่น กว่าบาทกับ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ แบบนี้แหละครับแต่ว่าเวลามาซื้อวัวก็ต้องมาดูนะฮะ สวยขั้นเทพครับ หกหมื่นห้าพัน บาทมาแล้วนะครับวัวของพ่อผู้ใหญ่ยอมผสมไปแล้วนะครับผสมบามั่นแดงแต่ว่า ยังไม่ผ่านรอบนะพ่อเขาก็บอกกันตรงๆเลยผสมคือผสมนะครับท้องคือท้องผสมแล้วผ่านรอบก็คือผ่านรอบยังไม่ท้องก็คือยังไม่ชัวร์ก็บอกว่าผ่านรอบยังไม่ผ่านรอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้รับประกันนะครับเป็นวัว เกษตรกร นะครับ ซื้อมาขายไปนะครับวนๆเวียนๆกันต่อไปครับท่านผู้ชมนะมาถึงก็จะทยอยนำวัวลงแบบนี้แหละครับมีเนินดินเนิน กองดินให้ลงนะครับคู่นี้ ก็ไปแล้วนะครับ ตัวละ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวละ สี่หมื่นห้าพัน บาท คู่ซื้อคู่ก็ไม่ถึงนะครับก็มี ต่อมีรองมีราคาลดหย่อนกันไปนะครับคู่นี้ แปดหมื่นสองพัน บาทครับวัวไซส์นำไปขุนครับ แปดหมื่นสองพัน บาทนะครับวัวเพศผู้ที่เหมาะสำหรับจะนำไปขุนแล้วนะครับ มาถึงก็แบบนี้แหละครับบรรยากาศแบบบ้านๆวัว ลงรถนะครับก็มามุงมาดูกัน มีต่อลมต่อรองราคากันนะครับก็เป็นอย่างนี้แหละครับ สนุกดีครับท่านผู้ชมใครมีวัวมาขายก็มาขายใครอยากได้วัวก็มาซื้อนะครับ มีทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อค้าไม่จำเป็นต้องเป็นนายฮ้อยครับเกษตรกรก็นำมาขายได้ <laughs> นะ คู่นี้นะครับมาจากอำเภอเวียงสาครับตัวผู้นี่เปิดที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับตัวเมียเปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทว่าอย่างนั้นวัวลุงทองบ้านซ่านอำเภอเวียงสา นะครับ แบบนี้ สองหมื่นสามพัน กับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่มี วัวเข้าเยอะนะครับมาช่วงเช้าๆเนี่ยมีเฉพาะวัวของเจ้าของตลาดนะครับสายๆมานิดนึงเริ่มมีวัวของพ่อค้าแม่ค้านะครับ นำมาขายกันนะครับ เยอะพอสมควรนะครับตลาดนี้ เกษตรกรก็ มามาดูกันพอสมควรครับอย่างคู่นี้ก็เปิดที่ สี่หมื่นสองพัน บาทต่อรองได้ว่าอย่างนั้นนะครับเป็นวัวเพศผู้นะครับ เป็นบราหมันลูกผสมเพศผู้ราคา สี่หมื่นสองพัน บาทนะ มาต่อมารองกันครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็ขายไปแล้วนะครับเป็นเล่ลูกผสมครับ เล่ลูกผสมขายเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม อ่าวัวที่ราคาพอจับต้องได้ก็ขายออกครับ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สามหมื่นสี่พัน บาทตัวโน้น สามหมื่นสองพัน บาทตัวโน้นยังยังไม่ออกครับท่านผู้ชม อ่ามีการมีแน่ลีลาพ่อค้าลีลาพ่อค้าครับ อ่ามีการต่อรองกันนะครับ ยื่นให้ยังไม่รับครับแน่แน่แน่ยังไม่รับบอกว่ายังไม่ได้ <laughs> ครับมีการต่อรองกันไปแม่หรือจะเพิ่มให้สักนิดสักหน่อยว่าอย่างนั้นพ่อทองพ่อทอง อ่า ว่ายังไงตอนนี้ ดูครับท่านผู้ชม เราแอบดูกันครับว่าจะไปหรือไม่ไปจะอยู่หรือจะไปจะหมู่หรือจะจ่าครับท่านผู้ชม อ้าวรับไม่รับรับครับท่านผู้ชมเป็นอันว่า ไปแล้วครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมนับเงินนับทอง อ่า <laughs> ครับบรรยากาศในตลาดนัดก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมครับสนุกสนานดีครับไม่ได้ขายก็มาเที่ยวมาเล่นมาพูดมาคุยกันครับอย่างคู่นี้ก็เปิดที่ราคา หกหมื่นหนึ่งพัน บาทอ่า หกหมื่นหนึ่งพัน บาทมาต่อมาลองกันนะครับวัวซื้อขาย ซื้อได้ขายได้วินวินกันทั้งสองฝ่าย วัวชนก็มีนะครับท่านผู้ชม อ่าวัวชน ตัวนี้ก็วัวชนนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาท แหมดูดูท่าทางเขานะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับคู่นั้น ห้าหมื่นสามพัน บาทนะคู่ ชาโลเล่ลูกผสมเพศผู้นะครับคู่นี้ก็น่าน่าจับต้องนะครับท่านผู้ชมน่าน่านำไปเลี้ยงครับ ห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ สวยใช้ได้ อ่า ตัวนี้ สามหมื่นห้าพัน บาทนะ สามหมื่นห้าพัน บาทเป็นวัวชนนะครับ วัวชนวัวชน อ่าตัวนี้ก็เปิดอยู่ที่ราคา สองหมื่นหกพัน บาทครับท่านผู้ชมราคาตลาดนัดในพื้นที่จังหวัดน่านก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงล่ะครับท่านผู้ชมในพื้นที่ของแต่ละท่านในพื้นที่ของท่านเป็นยังไงครับสถานการณ์ราคาวัวสำหรับพื้นที่จังหวัดน่านก็ยังทรงๆนะครับแล้วก็อาจจะสุดๆราคาลดลงมาเยอะพอสมควรครับ อ่านำบรรยากาศมาฝากพรุ่งนี้ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองเต่า อาจารย์หนานต่อยก็จะนำบรรยากาศและราคาวัวจากตลาดนัดหนองเต่ามาฝากท่านผู้ชมนะครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์ Subscribe กดแชร์ช่องอาจารย์หนานต่อยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ